หนึ่ง มาเลือกเป็นเส้น freeform ปึ๊บ อ่า ยังกด Ctrl Shift ค้างไว้อยู่นะ กด Ctrl Shift ค้างไว้ มันจะเลือกได้สองอย่างนะครับ select แบบเส้นปะเส้นมันจะเป็นเส้นปะสี่เหลี่ยม เส้นปะสี่เหลี่ยมนี่คืออะไร คืออะไร เวลาเราลากมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนึกออกไหม แค่นั้นเองนะครับ ถ้า ไอเส้นปะที่เป็น freeform เนี่ย ตรงเนี้ยเรากด Ctrl Shift ค้างไว้แล้วเลือกเป็นเส้นปะ freeform เนี่ย มันจะเป็นการลากแบบ freeform อย่างนี้นึกออกไหม นึกออกไหม ทำไมเราต้องใช้สองอย่างนี้ มันต่างกันยังไง อ่า
ตัดตรงซอกยังไง
เพราะว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย บางทีมันคือสี่เหลี่ยมไง นึกออกไหม มันคือสี่เหลี่ยมอ่ะ มันตัดตรงๆแบบทื่อๆไปหน่อย นึกออกไหม สมมติถ้าเราอยากจะตัดอะไรที่มันซอกแซกเนี้ย สมมติปุ๊บกด Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วก็เลือกเป็นเส้นแบบ freeform อย่างเงี้ย มันจะลากได้อย่างนี้ เนี่ย เราค่อยๆลากแบบนี้ นึกออกไหม นี่ ค่อยๆลากแบบนี้ มันจะลากเป็น freeform ได้ แบบนี้ นึกออกไหม อ่ะ ทีนี้ใช้ freeform แบบนี้นะครับ ค่อยๆลากคุมไอ้ตรงที่เราจะตัดมันออกนะครับ ก็คือลากลากคุม เลือกไอ้ตัวนี้ไปก่อน นึกออกไหม อ่า ลากคุมไอ้ที่เราจะตัดเนี่ย ลากไปก่อนนะครับ ลองหาดูว่าอันไหนที่มันเป็นเศษ เป็นอะไรที่มันยื่นออกมา ก็แล้วแต่เนาะ ลากคุมไปก่อน แล้วก็เลือก แล้วก็ จับจับค่ามันนะครับ พอไอ้ตัวที่เราเลือก มันหายไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปกด delete hidden นะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูตรงนี้นิดนึง ไอ้ตรงต่อมานะครับ ตรงเนี้ย มันจะเป็นชิ้นส่วนที่มันติดกับตัวงาน นึกออกไหม ไอ้ชิ้นส่วนที่ติดกับตัวงานเนี่ย เราต้องใช้ ตัว freeform ตัวเนี้ย ตัว freeform ตัวเนี้ย เป็นตัว เอ่อ select เลือกมันนะครับ ผมจะค่อยๆทำแบบนี้ ค่อยๆดูนะ กดใช้ freeform แล้วก็ค่อยๆลากไอ้ตรงที่ไม่ ที่มันเป็นส่วนเกินของงานเนี่ย ตัดอย่างนี้ เห็นไหม ค่อยๆลาก จับค่ามันก่อนนะครับ แล้วก็ delete hidden นี่ ไอ้ตรงไหนยื่นมาเงี้ยเราก็หมุนดูนะครับ แล้วก็ใช้เส้น freeform เนี่ย ค่อยๆลากแล้วตัดมันออกงี้นะครับ พอคุมตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นการเลือกใช่ไหม พอคุมเสร็จแล้วก็กลับค่ามันโดยการลากไปบนพื้นที่ว่างมันจะเป็นการกลับค่าเนาะ อ่า พอออกไปได้ปุ๊บกด delete hidden ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ลาก ตรงนี้แล้วก็ invert มันอย่างนี้ แล้วก็กด delete hidden นะครับ อ่า จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ delete hidden มันนะครับ ค่อยๆเลือกทีละเศษทีละชิ้น อ่า ก็กด delete hidden อ่า โอเค ค่อยๆตัด อ่า เดี๋ยวจะดู อ่ะ พอเรา
เออเนี่ย
พอเราลากไอ้ตรงที่
แต่ก็ยังแต่ก็ยังโออยู่
ไม่ใช้ทิ้ง
บอก
ค่อยๆ delete hidden มันใช่ไหม
พี่ ที่ที่เราคุยอะเขาไม่ให้เขาไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้อง
อ่า
list ราคาก็ได้แต่พี่ที่ไปคุยมาเขาบอกว่า
ทีนี้ ลองสังเกตเห็นว่า ไอ้ตรงไหนที่เราตัดออกไปเนี่ยมันจะเป็นรูเห็นไหมมันจะเป็นหลุม
ต้อง ให้ list ตามราคาตลาดไปเลย ก็เลยเดี๋ยวต้องไปคุย
อ่า คือมันจะไม่เต็มเห็นไหม
ตกลงต้อง list หรือไม่ต้อง
แต่ฝั่ง
มัน
list
พลาสติกเขา list มานะเขา
จะแหว่งมันจะโหว่
list
อ่า
เขา list หมดเลย
ทีนี้
งั้นเราก็
อ่าลอง
รุ่นพี่เราก็
list
list หมดเลยเหมือนกัน
ดูตรงที่มันแหว่งมันโหว่เนาะ
งั้นเราก็ list แค่นั้น
นะครับ ทีนี้เนี่ย ปุ่มข้างล่าง hidden เนี่ย มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า close hole เห็นไหม close hole ก็คือปิดหลุม
โอ้
ง่ายๆ อ่ะ กดปุ่ม close hole อ่ะ ลองกดดูนะ ดูหน้าจอ พอกดปุ่ม close hole ปุ๊บ ไอ้ตรงหลุมเนี่ยมันจะปิดให้เห็นไหม อ่ะ ดู ดู ดูก่อน ดูก่อนที่มันจะยังไม่ปิดให้นะ โอเค ปึ๊บ ทำไมมันกดไม่ได้ กลับ
จะว่าไปเพิ่งเห็น location ที่
กลับไป ปิดหลุม
present นานมากแล้วนะเพราะว่ามันอยู่อันแรกๆยังอยู่อันแรกๆอยู่เลย
เยอะ ของนี่อยู่อันท้ายเลยปิดปิดแล้วเครื่อง
อ่ะ
กูว่า
เลย
ไม่ทันหรอกวันนี้กูแดกข้าวก็ไม่ทัน
อ่ะ ลองกลับไปนะ ปึ๊บ ตอนยังไม่กดปุ่ม close hole มันจะยังแหว่งแหว่งนี้เนาะ งานทุกคนที่เราตัดออกไป อ่ะ ให้กดปุ่ม close hole ปึ๊บ อ่า มันจะตัด มันจะไอ้นี่ให้ เห็นไหม มันจะปิดหลุมให้
ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าเข้า
นะครับ ตรงหลุมเนี่ยมันจะ ตรงจิ๋วหลุมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยให้เรางานเนาะ
สั่งไงจะขาวพิ้วเลย
ค่อยๆเกลี่ยมัน
จะบอกว่าไอเพลงเป็นยาซีอี
ค่อยๆเกลี่ยมันนะ
แม่งมาที location แก้ทีมาที
เออ
location แก้ที
หรอ
บาท
โอเค ค่อยๆเกลี่ยมันออกไป
โอ้โหประชุมกันทุกวันประชุมกัน
ทั้งวัน
อ่ะ ต่อมา
โอ้โหวันนั้นแม่งเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะ
อันนี้คือการเราตัด เราตัดชิ้นส่วนที่ ส่วนเกินอะเนาะ ที่ที่เราไม่ใช้ออกไปหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เรามาดูต่อเนาะ เอ่อ งานหลายคนที่สแกนมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะแบบ หลายๆ มันจะมีหลายๆชิ้นต่อๆกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะปั้นขึ้นไปจากตรงนี้เลยทีเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ให้เรา ค่อยๆเลือกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมันขึ้นไป อ่า เดี๋ยวดูหน้าจอนิดนึงนะ ดูหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว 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 อ่า วางมือแป๊บหนึ่ง วางมือแป๊บหนึ่ง โอเค อันดับแรกเนาะ สมมุติ สมมุติผมจะ ผมจะเก็บแขน จะเริ่มเก็บแขนรายละเอียดแขนเนาะ ทีนี้ ผมจะ duplicate มันก่อน duplicate ขึ้นมาก่อนชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นเนี้ยจะเป็นชิ้น master ชิ้น master ก็คือเป็น เป็น เป็นชิ้นต้นแบบของเรา นึกออกไหม ชิ้นต้นแบบของเรา อ่ะ ทีนี้เราปิดชิ้น master ไว้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวผมอธิบายเนาะ เดี๋ยวเราจะเห็นภาพว่าเพราะอะไรนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ผมจะค่อยๆ select เอาแขนไว้ อ่า ตรงไหนที่ไม่เอา อ่า โทษที อ่ะ โทษที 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 โอเค นะครับ พอ เราจำได้ไหม อ่า ชิ้น ชิ้น master เนาะ ชิ้น master เนี่ย เราปิดตาไว้ก่อนนะครับ เรา duplicate ขึ้นมาอีก อีก อีก อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะค่อยๆ select แขนไว้นะครับ select แขนไว้งี้ อ่า select แขนออกมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็กด delete hidden เนาะ อ่า ทีนี้ก็ค่อยๆทำเหมือนเดิมนะครับ อันไหนที่เราไม่ใช้ตรงไหนที่เกินออกมาเนี่ย เราก็ค่อยๆ ไอ้นี่มันออกไป อ่ะ ทีนี้ เวลาเรา กด Control Shift ใช่ไหม แล้วเรากดลากเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม แต่ถ้าเรากด Option เนี่ย ก็คือ Alternate เนี่ย ปุ๊บ มันจะเป็นสีแดง เห็นไหม ไอ้สีแดงเนี่ยจะเป็นการตัดทิ้งไปเลย เราไม่ต้องมานั่งปรับค่า นึกออกไหมอ่ะลองกดดู
เชี่ยอยู่เหมือนเดิม
แหมสีแดงเราก็คือเป็นการ
เหมือนเดิมแต่พี่
hidden อ่ะ พอสีสีเขียวมันคือการเลือกใช่ไหม แต่สีแดงเนี่ยจะเป็นการเอ่อ hidden ไปเลย ก็คือปิดปิดไปเลย นึกออกไหม อืม
แล้วมันก็กลับมาอยู่ดี
ปึ๊บ ใช่ใช่ เราต้องมานั่ง delete hidden อยู่ดี นึกออกไหม อ่ะ แล้วก็ delete hidden มันออกไปนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราตัดแขนได้เนี่ย แล้วก็ค่อยๆ แล้วก็มา close hole มัน นึกออกไหม ทีนี้เนี่ย เราจะทำอย่างนี้กับทุกชิ้นส่วน นึกออกไหม
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวดูนะ อ่า เราได้แขนแล้วใช่ไหม เราดูชิ้น master เราเปิดชิ้น master มาดูก่อน ปึ๊บ เราได้แขนข้างหนึ่งแล้ว นึกออกไหม ทีนี้เรามา เราก็ไปที่ชิ้น master แล้วก็ duplicate มันออกมา ปึ๊บ อ่า ปิดตาชิ้น master ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ต่อมาเอาอะไรไว้เสื้อผ้านะครับ ผมก็ select ในส่วนของเสื้อผ้าไว้นะครับ อ่า แล้วก็ delete hidden เราจะค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงไหนไม่เอาแล้วก็ delete มันออกนะครับ อ่า ค่อยๆ ค่อยๆเลือก อันที่จะไม่เอาทิ้งไปอย่างนี้ ตรงไหนที่เป็นเศษ แล้วก็ delete hidden มันออกไปนะครับ ค่อยๆ select นะครับ ของอย่างของบางคนเนี่ย ที่เป็นตุ๊กตาของเราอ่ะ
ครับ
อ่า อันนั้นน่ะมันจะเยอะชิ้นหน่อย เพราะว่าผ้ามันจะมีหลายชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เราก็ต้องค่อยๆแยก แยกมันออกมาทีละเป็น layer อย่างเงี้ย เป็นดินทีละก้อนแบบนี้เนาะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นเนาะ นี่ แล้วก็ delete hidden นะครับ
ยังไงแยกชิ้นส่วน
แล้วก็ delete hidden อ่า
แล้วของข้าจะแยกยังไงวะเนี่ย แยกเป็นชิ้นอ่ะ
ก็ delete hidden อ่า ทีนี้เรา select ไว้เหลือแต่เสื้อใช่ไหม แล้วก็ close hole อ่า อ่า เราจะค่อยๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็แขนอีกข้างนึง อ่ะ ลืมบอก ตรงนี้นิดนึง ดูนิดนึง อ่า ข้างๆ ข้างล่างเนี่ย เห็นไหม ข้างล่างนี้ ตรงนี้ นี้ นี้ นี่ มันจะมีแถบ Solo Transparent เนี่ย เห็นไหม Solo Mode แล้วก็ Transparent นะครับ อ่า ไอตัว Solo เนี่ย ก็คือสมมุติถ้าเราแบบมี layer เยอะๆ ซ้อนกันเยอะๆ มากๆ เนี่ย ถ้าเราอยากโชว์แค่ layer ที่เราทำงานอยู่เนี่ย ให้กดโซโล่นะครับ พอกดโซโล่มันจะโชว์แค่แค่ layer ที่เราเลือกทำงาน นึกออกไหม เพราะว่าบางที เอ่อ ดินมันซ้อนๆกันอยู่เนี่ย เรามองไม่ค่อยเห็นนะ มัน มันซ้อนทับกัน บางทีเรา มันบดบัง
แล้วจะเอากลับมายังไง
เวลาเราปั้นอะไรเงี้ยเนาะ
แล้วจะเอากลับมา
แต่ว่ากดโซโล่นะครับ มันก็จะโชว์แค่
เกิด
แค่ชิ้นนั้นชิ้นเดียวนะครับ
เออนี่ไงกดไอ้นี่รอบนึง
อ่ะต่อมา ปิดโซโล่แป๊บนึงต่อมา Transparent นะครับ
กดที่เดิมแล้วก็กด
ไอ้ Transparent เนี่ยก็คือไอ้
ลาก ปล่อย
layer ที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย
ถ้ามึงกด delete ไปแล้วมันจะหายกด
มันจะเป็นโปร่งแสงให้
Control C
มันจะไม่มาแบบบดบังสายตาเราอะ
อืม
นะครับ โซโล่กับ Transparent เนาะ
อย่ากด delete ลบหมดไม่งั้นมันอันนี้
ตรงนี้ เออ ไอ้ปุ่ม Ghost เนี่ยก็คือเป็นการ เอ่อ เลือกเอาว่าจะเอาแบบเป็นใสหรือว่าเอาเป็นแบบทึบเนาะ อันเนี้ยก็ติ๊ก ติ๊กไว้ปกติเนาะ Transparent เนี่ย ไอ้ตรง layer ที่เราไม่เลือกเนี่ยมันจะเป็น อ่า ใสๆโปร่งแสงทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะ อ่า โซโล่เนี่ยก็คือเป็นโหมดโซโล่เลยนะครับ อ่า โอเค ไปต่อ แล้วก็ค่อยๆลบไอ้ที่ส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับ
พอพออันนี้ พอ ต้องหาซีเด
อ่ะ ทีนี้เราก็
ไอ้
close hole นะครับ
ชื่อไอเดีย
อ่า แล้วก็
อะไร
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ
ที่ พอดีผมแยกเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วผม edit นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วอะแต่พอจะเอากลับมามันเอากลับมาไม่ได้
อย่างนี้นะเนาะ ต่อมาก็เอาหัว
หมายถึงมันไม่แยก layer ให้
เออ
เอาไว้นะครับ
ไม่แยก layer ให้ คืออะไรวะ ไอเนี่ยตอนตอน
เหมือนมันครอบแบบเนี้ย
ก็ต้องแยก layer ก่อน crop ดิ
เหมือนมันครอบแบบเนี้ยถ้าของมันหาย
นั่นแหละเราก็แยก layer ออกมาก่อน ไม่งั้นมันก็หายไปเลยดิ
ใช่แป๊บหนึ่งนะ
ก็แยก layer
รีบจัดก่อน
layer หลักก่อนแล้วค่อยแล้วค่อย crop อีตัวแยก
เดี๋ยวรีบจัดก่อนนะจ๊ะ ก็คือมึงก็ก๊อปปี้อันนี้มันเงี้ย
อ่าก็อ๋อก็คือ
จบ
duplicate แล้วก็ลากไป
ไม่จะดูเคมันเป็นก๊อปปี้
อ่ะ
ก๊อปปี้
โอเค
นี่ก็ต้อง
อ่ะ ต่อมานะครับ ทีนี้ พอเราแยก แยกชิ้นส่วนเนี่ย หลายๆส่วนออกมาเนี่ย ทีนี้เราจะมาดูทีละส่วนกันนะครับ ก็คือเอาที่หัวก่อนเนาะ เอา เอา เอาหัวก่อนนะครับ อ่ะ มาดูชิ้นส่วนหัวก่อนเนาะ ของใครจะเป็น layer อื่นก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ของผมเป็น layer หัวเนาะ อ่ะ ทีนี้ มาดูเราเปิดเส้นมาดูนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเส้นเนี่ย เส้นมันไม่ค่อยละเอียดเห็นไหม เวลาเราจะปั้นเติมแต่งอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยขึ้น นึกออกไหม เพราะว่าเส้นมันหยาบอยู่ อ่า ให้ทำอะไร ให้ทำอะไร
เอ มี
อ่า จะ Dynamask มันก็ได้ Dynamate มันก็ได้นะครับ อ่ะ ผมเลือก Dynamate เนาะ สัก สักสองร้อย นี่ พอ Dynamate เสร็จปุ๊บ อ่า มาดูว่ามัน มันก็เริ่มละเอียดขึ้น เห็นไหม พอละเอียดขึ้นปุ๊บ ผิวยังหยาบอยู่ แล้วก็มากดชิปถูให้ผิวมันเนียนขึ้น อ่า เห็นไหม ผิวก็จะเนียนขึ้นนะครับ นี่ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันไม่ต่อเราก็ใช้ move นะครับ ค่อยๆดึง ดึงให้มันแบบ ให้มัน จมเข้าหากันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรวม พอเราไปรวม layer เนี่ย มันก็จะต่อเป็นชิ้นเดียวกันเนาะ อ่า ปึ๊บ ตรงนี้ อ่า ถ้าเราอยากปรับเราก็ปรับได้เลยเนาะ นี่ เราก็ค่อยๆดึง ดึง ดึงดูสัดส่วน อ่า ตรงคางตรงนี้ ตรงนี้ไป อ่ะ สมมุติเราอยาก เราดูใบหน้าสิ เรากดโซโล่ดู ใบหน้ามันยังเบี้ยวอยู่ใช่ไหม เราก็ค่อยๆปรับ อ่า ค่อยๆดึง ดึงสัดส่วนดูว่า หน้าเรามัน อ่า คางยังเบี้ยวอยู่นิดๆ นี่ ดูกะโหลกสิ กะโหลก อ่า กะโหลกยังไม่ค่อยคม ก็ค่อยๆ ค่อยๆดึงไป อ่า คางมันเบี้ยวเห็นไหม คางมันเบี้ยวแล้วก็ค่อยๆปรับคางออกมา โอเค อ่า ก็ค่อยๆแต่งไปนะครับ อ่ะ ต่อมาก็ค่อยๆแต่งไปเนาะ เนี่ย อันเนี้ย อ่ะ ตรงเสื้อเนี่ย อย่างตรงเสื้อใช่ไหม แล้วก็กด Dynamask ปรับ ปรับ Resolution สักสามร้อย แล้วก็กด Dynamask ดูนะครับ แล้วก็จะดูผิวเนี่ย ผิวตรงเนี้ยมันยัง มันยังไม่เรียบใช่ไหม เราก็ถูให้มันเรียบไปก่อน กดชิปค้างไว้แล้วก็ถูให้มันเรียบนะครับ ให้ตรงนี้มันเรียบเนาะ เดี๋ยวลอน อย่าถูให้ลอนมันหายเนาะ อย่า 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 คืออย่าถูให้รายละเอียด หรือว่า เอ่อ โครงรายละเอียดเนี่ย อย่างเช่นลอนอะไรพวกเนี้ย ที่มันแบบ เราต้องเก็บไว้เนี่ย เพื่อที่จะมา มา มาคัดมันต่อเนี่ย อย่าให้ลอนมันหายเนาะ อ่ะ พอลอนหาย เออ พอลอน เอ้ย พอผิว ผิวมันเริ่มตึงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดเนาะ ใช้แดมสแตนดาร์ดนะครับ ค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆกรีด มันแรง ถ้ามันแรงไปก็ปรับ intensity ตรงนี้ อ่า intensity สักสิบ แล้วก็ค่อยๆกรีดดูนะครับ อ่า แล้วก็ค่อยๆคัดนะครับ อ่ะ จำได้ไหมว่าถ้าเราถูลงไปตรงๆเนี่ย มันจะเป็นการถูให้นูนขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเรากด alternate หรือ option เนี่ย ค้างไว้เนี่ย มันจะเป็นการกดลงไปอย่างนี้ อ่า หัวแปรงมันจะกลับค่ากันนะครับ ไอ้พวกรอนพวกนี้เราก็ค่อยๆคัดมันขึ้นมานะครับ ถ้าใช้เมาส์ปากกามันจะ มันจะคล่องนะ มันจะแบบ เรียกว่า มันจะคล่องตัวขึ้น อ่า ค่อยกรีดไปนะครับ นี่ ค่อยๆเก็บไปเนาะ ทีเนี้ยเราจะค่อยๆเก็บไปทีละส่วนแบบนี้นะครับ นี่คือการเก็บงาน ตรงไหนที่เราอยากจะขีดเป็นเส้นเนี่ย เราก็ใช้ แดมสแตนดาร์ด หัวแปรงอันที่หก เห็นไหม หัวแปรงอันที่หกเนี่ยมันจะเป็นเส้น เห็นไหม มันจะเป็นเส้นขีดลงไป ถ้าเราเส้นมันลึกไปเนี่ย เราก็ปรับ intensity ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆขีดเส้นมันลงไปอย่างนี้ อ่า อ่า เดี๋ยว ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
ทุกคนทุกคน
เกือบได้เริ่มใหม่แล้ว
ไปที่ไฟล์
ไปที่ไฟล์
Save as
Save as อยู่ไหนวะ
อ่าตั้งชื่อให้เรียบร้อย
ไฟ Save as
อ่า แล้วก
เกือบแล้ว
็ เอ่อ save ไว้ที่ save ไว้ที่ save ไว้ที่ เดสก์ท็อป เดี๋ยวนะเขาตั้งงานให้ตั้งไว้ให้เรา save งานตรงไหน
หายแล้ว
มันจะมีโฟลเดอร์ไว้ให้ save งานอ่ะ เห็นไหม ของพวกคุณอ่ะ
เรียกว่า Data Student Save here
อ่า แล้วก็ save นะครับ
ผมแปะในเดสก์ท็อป
พวกคุณเนี่ย พวกคุณ save ไว้ที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์เดสก์ท็อปอ่ะ มันจะมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งที่เราให้ save งานอ่ะ นึกออกไหม
Data Student
มันมี มี Data Student Save here
เซิร์ฟ
เนี่ยเนี่ย
เออ
ไม่มี
นั่นแหละเขาเขาจะตั้งโฟลเดอร์ไว้ให้พวกคุณ save งานเฉพาะโฟลเดอร์นั้นอ่ะ ต้องตั้งอีกโฟลเดอร์หนึ่งว่าในนั้นอ่ะ ไหนขอดูหน่อยทำหน้าจอดูหน่อย
อันนี้สำหรับเฉพาะเครื่องในมอใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคงั้นก็โอเคแหละ
ก็ อ่า พับจอก่อน cancel ไปก่อน cancel cancel อ่า แล้วก็พับจอแป๊บหนึ่งอ่า เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เขาให้ save งาน ปิดอันนี้ไปก่อน อ่า data student save save her อ่ะ เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง
โอ้ my goodness
คลิกขวาป่ะ
คลิกขวาตรงที่ว่า
แล้วก็
โฟลเดอร์
New folder
new อ่า แล้วก็ตั้งชื่อ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะว่า ZBrush มันอ่านภาษาไทยไม่ออก เอ้ยจริงจริงจริง ZBrush มันจะขึ้นเป็นภาษาคาราโอเกะ
รู้สึกแล้ว พี่เบสตั้งว่าอะไร
อ่า เซฟงานยัง
นะ
พี่เบสตั้งว่าอะไร
เขียนเขียนไว้ว่าสีบัตรปันวอจอ
ดีมันข้างบนเนาะ